เขไหม เขไหม เขปี๋ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง แว่นตากันหน้าตาเขอันตีกลับหลัง <laughs> บ่แม่นจ้า อันนี้เป็นแว่นตากรองแสงสีฟ้านะจ๊ะคนดู เหมาะสำหรับสตรีมเมอร์แบบพวกเฮานะจ๊ะคนดู เพราะว่าสตรีมเมอร์ไหนจะเป็นแสงจอคอม แสงจอหลอดไฟไลฟ์สด ไฟในห้อง แล้วก็ไฟในมือถือในจอแท็บเล็ตอีก โอ้ย แสงมากมายพี่น้อง ส่วนลุงเอ็มเลือกใช้เป็นของ Parzin แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ดังเรื่องแว่นตานะจ๊ะคนดู ลุงเอ็มเลือกใช้เป็นสีดำด้วย เขาจะมีสีดำแล้วก็สีขาว สีเทาอ่อนก็แล้วแต่คนดูจะเลือกใช้นะ ลุงเอ็มเอาเป็นดำแล้วกัน แบบเปียโนเนี่ยจักหน่อย เห็นบ่ ตัวนี้ระบบเลนส์ของเขาสามารถกรองแสงสีฟ้าได้ถึง 4 ชั้นนะจ๊ะ ระบบ 4 ชั้นเลนส์ของเขานะจ๊ะคนดู กรองแบบดีอะ ลุงเอ็มเคยใช้อันละ 100 200 มันได้แค่ชั่วโมงเดียวก็ปวดตา อันนี้นั่งตัดคลิปไป 2 ชั่วโมงเมื่อกี้บ่ปวดตาเลยจ้าพี่น้อง ซื่อๆ อยู่ ถือว่าแบบดีอะพี่น้อง จบเทื่อเดียว ใช้แบรนด์ดังแบรนด์มียี่ห้อไปเลยจ้าคนดูจ๋า ช่วงนี้โปรโมชั่นนะจ๊ะคนดู ฟ้าวไปซื้อเด้อ เขาให้กล่องมานำอันนึง อันนี้คือกระเป๋าเอาไว้เก็บนะ เวลาเฮาใส่แล้วเฮาก็เปิดเก็บนะจ๊ะคนดู เปิดหม่องใด นี่ เปิดตรงเนี้ยนะคะ เอาแว่นตาเก็บเข้าไปแล้วก็ปิดไว้ แล้วก็เอาไปวางไว้โต๊ะกันเสีย แล้วจะให้ผ้าเช็ดมานำอันนึงพี่น้อง ผ้าตัวนี้เอาไว้เช็ดแว่นตา แล้วก็อีหยังคู่มือบ่ โอ้ย <laughs> หล่อบ่สู้ข่อยดอก ข่อยหล่อกว่า <laughs> ขมปี๋ เขาให้มาเป็นกระเป๋าเลยเด้อพี่น้อง เป็นกระเป๋าแบบนี้เป็นถุงเลย แบบพรีเมียมแบบดีอะ แบบโก้อะคนดู ลุงเอ็มสิปักตะกร้าสีเหลืองไว้ให้นะจ๊ะคนดู เหลืองๆ อะ ไปกดเอา มาเจอกันในไลฟ์จ้า ขมปี๋